ตอนที่ 3 Promise สัญญา ภาพของเมเบลพยายามควบคุมเสียงให้นิ่งบวกกับปั้นหน้ายิ้มทำเอาลีแอบขำจนไหลโยก ให้ตายสิ ชีวิตก่อนเธอพลาดเรื่องมันๆแบบนี้ไปได้ยังไง เมเบลเห็นเพียงลีก้มหน้าก้มตาไม่เอ่ยต่อ พลันร้อนใจ ใช้เวลาครู่สั้นๆปรับลมหายใจและการแสดงออกเป็นปกติ แล้วถามซ้ำ คุณพูดว่ายังไงนะ หือ เรื่องอะไรคะ ก็เรื่องที่คุณพูดเมื่อสักครู่นี้ยังไงล่ะ เอ๋ ฉันพูดไปหลายเรื่อง คุณหมายถึงเรื่องไหน คนกวนบาทายังคงแซงเบิกตาโต มือเท้าคลาง คล้ายครุ่นคิด ไม่เข้าใจในสิ่งที่ถูกถาม บีบบังคับให้คนร้อนใจอย่างเมเบล ต้องพูดออกมาเอง ก็เรื่องสัญญากับโรสไงคะ อ๋อ ลีอยากตบเข่าดังฉาดเหมือนในละครเปาวุ่นจิ้นที่ดู แต่ติดแต่ว่าจะเล่นใหญ่โอเวอร์ไปหน่อย เธอจึงทำได้เพียงประสานมือไว้บนโต๊ะในท่าเรียบร้อย จ้องเข้าไปในตาของเมเบล คล้ายตำรวจกำลังสอบสวนผู้ร้ายในซีรีส์เกาหลีแทน คุณต้องบอกฉันสิคะว่าคุณไปสัญญาเรื่องอะไรกับโรสไว้ เอ๊ะ หรือว่าสัญญานั่นจะเกี่ยวข้องกับฉันกันคะ โรสถึงได้เอ่ยปากกับฉันโดยตรง ฉับพลันเมเบลนั่งตัวตรงมากขึ้น มุมปากที่มักยกน้อยๆ ตามมารยาทเหยียดเป็นเส้นตรง ถึงจะเป็นแค่ช่วงลมหายใจสั้นๆ เพราะคนทำชำนิชำนาญในด้านปั้นหน้าเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ทำให้ลียิ้มกลิ่มพออกพอใจ ขณะที่เมเบลกำลังพูดบางสิ่ง บริกรเดินกลับมาพร้อมถาดอาหารในมือ บทสนทนาระหว่างทั้งคู่จึงเงียบลง มีเพียงรอยยิ้มจนตาหยีของลี ที่ขูดหัวใจเมเบลคันยุบยิบ หลังขอบคุณบริกรเรียบร้อย ลีก็ทำเมินไม่สนใจหาเรื่องภรรยาของตัวเองอีกต่อไป อาหารสองจานส่งกลิ่นยั่วน้ำลาย ดึงดูดความสนใจจนกระเพาะของเธอส่งเสียงเรียกร้อง บนโต๊ะรับประทานอาหารทรงกลมจึงมีเพียงเสียงช้อนส้อมกระทบกัน สาวผมน้ำตาลใบหน้าสวยกำลังจับจ้องหญิงชาวเอเชียใบหน้าไม่โดดเด่น รับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยด้วยแววตาอ่อนโยน แต่หากมองเข้าไปลึกๆจะเห็นถึงร่องรอยแปลกๆซ่อนอยู่ในนั้นด้วย ลีดูดน้ำมะพร้าวปั่น จากนั้นส่งเสียงครวญครางด้วยความพอใจ ราว10 นาที จานหลักทั้งสอง บัดนี้ถูกโกยเข้าไปในท้องป่องของเธอเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงจานละ 1-2 คำไว้ตามมารยาทเท่านั้น เมเบลเงยหน้าจากเอกสารออนไลน์ ซึ่งจริงๆแล้วเพียงใช้บังหน้า รอเวลาให้ลีรับประทานอาหารจนเสร็จ การสนทนาระหว่างมื้ออาหารนั้นเป็นสิ่งไม่เหมาะสมสำหรับตน ดูเหมือนเวลาจะผ่านไปช้ากว่าปกติ เพราะในใจเมเบลมีบางสิ่งค้างอยู่ ด้วยนิสัยที่จะให้ความสำคัญกับสุภาพชนและสังคมชั้นสูง จึงตั้งใจจะถามถึงเรื่องสัญญาที่ว่าต่อในขณะที่อยู่ด้วยกันสองคนแทน รสชาติดีไหมคะ อร่อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็สายแล้ว เรากลับห้องไปเก็บของรอเช็คเอาท์กันดีไหมคะ ถ้ายังเพลียอยู่ที่รักจะได้งีบเอาแรงสักหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ ลีตัดฉับ แผนของเมเบลนั้นไม่มีทางจะเกิดขึ้น เพราะลีลาวดีเองก็มีแผนในใจเช่นกัน เธออยากรู้ว่าหากไม่ขึ้นไปคุยด้านบน เมเบลจะกล้าคุยเรื่องสัญญาที่เธอโกหกว่าฟังมาจากโรสว่ายังไงบ้าง ฉันแค่อยากจะนั่งชมบรรยากาศด้านล่างตรงนี้สักพักใหญ่ๆ ถ้าคุณอยากนั่งเป็นเพื่อนด้วยก็ดีค่ะ เราจะได้คุยกันถึงอะไรๆที่ยังไม่ได้บอกกล่าวอย่างเป็นทางการ หรือเรื่องที่ยังปิดเป็นความลับอยู่ เมเบลไม่ตอบ มีเพียงแววตาที่พราวระยิบมากขึ้นกว่าเดิม ภรรยาทั้งสองส่งยิ้มให้แก่กัน ทว่าแท้จริงแล้วบรรยากาศบนโต๊ะคล้ายมีลมแรงพัดผ่านไปหนึ่งรอบ อ้อ เกือบลืมไปเลย คุณหยิบมือถือฉันติดมาด้วยไหมคะ ฉันขอคืนได้ไหม พอดีมีเรื่องจะโทรหาเพื่อน ลียื่นมือออกไปหมายจะบังคับให้อีกคนส่งของคืน ก่อนจะสะสางปัญหาใดๆ สิ่งที่ต้องรีบแก้ไขก็คือสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในคืนนี้ แต่เพราะความรีบร้อนนั่นเองทำให้ลีลืมไปว่าเมเบลเหนือชั้นเพียงใด เพื่อนที่ว่าคือสกายล่าหรือเปล่าคะ พายุก้อนเดิมพัดกลับมาอีกรอบ คราวนี้มันกรรโชกหนักกว่าเดิมหลายเท่า ใช่ค่ะ คุณก็รู้ว่าฉันมีเพื่อนสนิทเหลือที่นี่แค่คนเดียว ทราบค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าสนิทกันแค่ไหน เท่านั้นเอง ลีลาวดีหน้าชา หัวใจเธอเต้นกระหน่ำ พยายามบอกตัวเองให้อดทนไว้ ต้องควบคุมความโกรธให้ได้ คนที่ล้มก่อนคือคนแพ้ และคนคนนั้นต้องไม่ใช่เธอ ตกลงคุณจะคืนมือถือให้ฉันได้หรือยังคะ เมเบลไม่เอ่ยเสียงใด แต่กลับส่งยิ้มเป็นคำตอบ ก่อนจะลุกขึ้นยืน พูดด้วยน้ำเสียงไม่ดังแต่ชัดถ้อยชัดคำว่า ฉันไม่ทราบเหมือนกันว่ามือถือคุณอยู่ที่ไหน ยังไงจะขึ้นไปหาบนห้องให้ก่อนนะคะ ที่รัก คุณเป็นคนขี้หลงขี้ลืมอยู่แล้ว ไม่แน่ว่าอาจจะหล่นอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะหาให้เจอเองค่ะ เชิญคุณพักผ่อนที่นี่สักพักใหญ่อย่างมีความสุข แล้วค่อยตามขึ้นไปก็แล้วกันนะคะ ว่าแล้วร่างสูงก็เดินหันหลังจากไป พร้อมกับรอยยิ้มมารยาทเช่นเคย ปล่อยให้ลีนั่งจุกอยู่กับร่องรอยที่ถูกคำพูดแทงหลายแผล ปากขมุบขมิบเป็นภาษาต่างชาติ อ่านได้เลาๆว่า เมเบล อีผี หลังจากคนสวยแสนสง่าเดินหายไปแล้วบรรยากาศภายในห้องอาหารเช้ายังเป็นปกติมีเพียงโต๊ะเดิมของคนสวยคนนั้นที่แตกต่างออกไปสมาชิกเพียงหนึ่งเดียวที่เหลือบนโต๊ะใบหน้างำงอคล้ายเต็มไปด้วยไฟโทสะ ทว่าก็เป็นอยู่ไม่นานจู่ๆเธอก็คลี่ยิ้มหัวเราะหึ่ๆจนไหล่สองข้างสั่นไหวดูคล้ายคนไม่เต็มเต็งหลังจากนั้นจึงลุกขึ้นเดินฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดีไปยังบันไดกลางของโรงแรมเธอเดินอ้อมไปด้านหลังครู่เดียวก็ออกมาพร้อมกระเป๋าเป้ใบหนึ่งในมือเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าที่ลีลาวดีเก็บเอามาซ่อนไว้ตั้งแต่ลงมาจากห้องนั่นเอง จะก้าวให้ทันเกมของเมเบลลีต้องคิดนำหน้าไปก่อนหนึ่งก้าวเสมอกระเป๋าที่เตรียมไว้จึงเป็นทางหนีทีไล่สำหรับการเริ่มต้น ลีไม่เรียกว่ามันคือการหนีเธอเอ่ยอย่างเข้าข้างตัวเองว่านี่คือการหายไปอย่างกระทันหันเพื่อให้มีเวลาจัดการกับเรื่องอุบัติเหตุของสกายล่าให้เรียบร้อย จากนั้นโทรหายายน่านให้หานักสืบกับทนายมือดีสักคนแล้วค่อยกลับมาปั้นหน้าสู้กับเมเบลใหม่ตั้งใจจะเอ่ยเรื่องสัญญาเป็นการกระตุ้นให้อีกฝ่ายเริ่มระแวงและรู้ตัวด้วยหวังว่าอย่างน้อยหากมีหลักฐานในมือเมเบลจะพูดง่ายขึ้น แต่ละก้าวที่ลีต้องเดินไปต่อจากนี้ไม่ง่ายแล้วเมเบลไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จถูกจ้างวานให้ดำรงตำแหน่ง CEO ปั้นอัพบ็อกซ์จากขนส่งระดับกลางสู่หัวเรือการขนส่งพัสดุอันดับต้นๆการันตีถึงความแพรวๆในเล่ห์เหลี่ยมดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามลีจะผิดพลาดไม่ได้อีกเพราะมันอาจจะหมายถึงชีวิตที่มาใหม่นี้สุดท้ายแล้วก็จะต้องย้อนกลับไปจบแบบเดิม ถ้าลีแพ้เมเบลจะได้เงินสัญญาก้อนนั้นและเดิม10 บาทให้พันล้านดอลลาร์เลยว่าผู้แพ้อย่างลีต้องบินกลับประเทศไทยตัวเปล่าไม่มีเงินในบัญชีสักสตางค์แดงเดียวไม่ใช่ว่าเมเบลเป็นคนใจดำโดยพื้นฐานแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีคนหนึ่งลีจึงได้ตกหลุมรักมอบกายและใจให้เพียงแต่เท่าที่รู้จักกันมาเมเบลมองทุกอย่างเป็นธุรกิจสิ่งที่ทำแล้วให้ผลกำไรไม่มีทางจะปล่อยหลุดมือไปได้เด็ดขาดดังนั้นสิ่งที่ทำให้ลีหวาดกลัวจึงไม่ใช่การลงโทษจากเมเบล แต่เป็นคนที่เมเบลเทหุ้นทั้งกายและใจไปให้ ผู้หญิงที่เป็นตัวตั้งตัวตีของการทำลายชีวิตลี เอลล่าโรส ชาติภพก่อนคนร่างสัญญาฉบับนั้นขึ้นมาให้ลีกลายเป็นของเล่นของคนรวยก็คือโรส โรสที่ดูเหมือนใจดีรักโลกรักน้ำรักโรงเรียนเนื้อในแล้วกลับมืดมนเหมือนหลุมไม่มีก้นลีเดาว่าเพราะเมเบล โรสจึงแค้นเคืองเธอเนื่องจากเธอไม่เคยมีอะไรผิดใจกับโรสมาก่อน ไม่แม้แต่จะรู้จักกันก่อนหน้านี้ ขอทายเล่นๆแบบคนโง่ๆว่าโรสรักเมเบลแต่จะรักแบบไหนถึงขั้นปล่อยให้อีกฝ่ายหลุดรอดมาถึงเธอได้อันนี้ลีก็ไม่ทราบเหตุผลคาดว่าการที่เมเบลประกาศความสัมพันธ์กับลีและรีบจดทะเบียนสมรสกันนั้นเป็นตัวจุดชนวนให้โรสเริ่มลงมือ ไม่แน่ว่าถ้าลีไม่ตกนรกทั้งเป็นโรสคนงามก็คงไม่พอใจนัก คิดแล้วไฟแห่งความแค้นก็ปะทุจุกขึ้นอกลีส่ายศีรษะลบสิ่งฟุ้งซ่านเธอคิดเป็นพันเป็นล้านรอบแล้ว เรื่องนี้จะต้องจบถึงได้สัญญากับตัวเองไว้ว่าขณะเดินแถวไปพบท่านพญายมเธอจะไม่ยอมให้ความแค้นมาทำลายชีวิตที่เหลืออยู่เด็ดขาด มีสติปลดพันธนาการและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนี่คือสิ่งที่ลีวางแผนไว้คิดได้ดังนั้นมือเล็กกระชับสายกระเป๋าสัมภาระด้านหลังก่อนจะเร่งสาวเท้าออกจากโรงแรมเป้าหมายแรกย่อมเป็นอพาร์ตเมนต์ของตัวเองกับสกายล่า ขอบคุณมากเลยนะคะมิสเตอร์บัลลัดฉันต้องขอโทษที่รบกวน ลียกมือไหว้ชายสูงวัยในชุดภูมิฐานอีกครั้งช่างโชคดีที่อัลเฟรดบัลลัดเจ้าของห้องที่เธอและสกายล่าเช่ายังมักมาดื่มกาแฟร้านแถวนี้พอดีลีเห็นเขาตั้งแต่อยู่ที่สถานีรถไฟจึงสาวเท้ากึ่งวิ่งเข้าไปทักทายเหมือนสวรรค์จะดลบันดาลมิสเตอร์บัลลัดผู้เคร่งครัดในทุกเรื่องพกกุญแจห้องพักของเธอมาด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยลีได้แต่เต้นระบำหน้าท้องอยู่ในใจเธอยืนส่งเขาจนลับสายตาก่อนจะเปิดเข้าไปในห้อง A712 ของตัวเองตึก A ชั้น 7 ห้อง 12 อพาร์ตเมนต์ขนาด 2 ห้องนอนที่เธอเรียกว่าบ้านหลังที่ 2 นอกจากบ้านที่ประเทศไทย ทุกอย่างในห้องสีไข่ยังคงเดิมห้องครัวขนาดไม่เล็กและโต๊ะรับประทานอาหารไกลจากโซฟาหน้าทีวีเพียง5 ก้าวเดินห้องซ้ายประตูสีชมพูอ่อนเป็นของเธอส่วนขวามือประตูสีน้ำเงินนั้นย่อมเป็นของเพื่อนสนิท เมื่อเข้าไปยังห้องของตัวเองบรรยากาศคุ้นเคยยามใช้ชีวิตก่อนแต่งงานหวนมาให้รำลึกถึงเนืองๆกระนั้นก็ไม่มีเวลาให้โศกเศร้าเสียใจกับเวลาที่สูญไปตอนนี้ได้ล่วงเลยมาจนถึงเกือบ10 โมงแล้วลีมองนาฬิกาแล้วใจหายวูบนั่นหมายความว่าเธอพลาดสายของสกายล่าและอีกฝ่ายได้ขึ้นเครื่องมายังนิวยอร์กแล้วโดยที่ไม่ได้โทรนัดเจอกันในคืนนี้ หากเป็นแบบนี้ลีไม่รู้เลยว่าสกายล่าจะกลับถึงที่พักกี่โมงไปที่ไหนและจะเกิดอุบัติเหตุจุดเดิมหรือไม่ลีคิดได้พลันทรุดลงกับพื้นสติสตังหลุดหายไปกับภาพความทรงจำในห้องที่มีร่วมกันมื้ออาหารเสียงเพลงเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของสกายล่าถูกแทนที่ด้วยสภาพศพซีดเซียวไร้ลมหายใจ ร่างเล็กพ่นลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะตอนนี้ไม่ใช่เวลาเสียสติ ลีสัญญากับตัวเองแล้วว่าจะต้องช่วยเพื่อนให้ได้ก็ต้องทำให้ได้ตามคำพูด ลีกระแทกศีรษะเข้ากับผนังห้องอีกครั้งไล่ลำดับความเป็นไปได้อย่างระมัดระวังมั่นใจว่าอย่างไรสกายล่าก็ต้องใช้ชีวิตตามเดิมชะตากรรมที่ถูกเขียนไว้เหมือนชาติก่อนอย่างไรก็ตามลีเองก็ไม่วางใจจึงเหลือหนทางที่แม่นยำที่สุดที่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนได้คือการไปดักรอที่สนามบิน หากเดินทางโดยเครื่องบินจากหมู่เกาะที่ครอบครัวอาศัยอยู่น่าจะใช้เวลาราว 6-7 ชั่วโมงรวมเปลี่ยนเครื่องเที่ยวบินเช้าที่สุดจะออกมาจากเกาะได้ก็คือ 8:30 น.บวกเวลาบินแล้วหากมาเที่ยวแรกต้องมาถึงที่นี่ตอนบ่าย 3สิ่งที่ลีพลาดคือไม่ได้ถามเที่ยวบินหรือเวลาที่มาถึงสนามบิน JFK ที่แน่นอนของสกายล่าจึงไม่รู้เลยว่าเพื่อนขึ้นเครื่องกี่โมงและจะมาถึงที่นี่ตอนกี่โมงเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้คลาดกันมีทางเดียวคือต้องให้รีบไปทันก่อนเที่ยวบินแรกลงจอดอุบัติเหตุในคืนนี้จะเกิดขึ้นช่วงเวลาราว 1 ทุ่มซึ่งก็คือเวลาก่อนนัดหมายกับเธอแค่1ชั่วโมงจำได้ว่าตอนที่ทราบข่าวจากทีวีทุกอย่างในมือหล่นแตกกระจายพร้อมกับเสียงโทรศัพท์จากตำรวจเพื่อแจ้งการเสียชีวิตโทรศัพท์ของสกายล่ายังขึ้นหน้าจอแชทกับลีค้างไว้ข้อความกำลังพิมพ์ว่ากำลังไปหา มันยังพิมพ์ไม่จบซะด้วยซ้ำบ่งบอกว่าอีกฝ่ายรีบลงจากรถเพื่อไปช่วยคนที่โชคไม่ดีที่รถเสียกลางสะพานใครจะไปรู้เล่าว่าเพียงไม่กี่นาทีต่อจากนั้นสกายล่าจะกลายเป็นผู้โชคร้ายซะเอง ลีเหลือเวลาอีกเพียง9ชั่วโมงก่อนการเสียชีวิตสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือเช็คตารางเที่ยวบินทุกสายการบินแล้วรีบไปดักรอหน้าประตูทางออกสนามบินเท่านั้น หวังว่าไม่สวรรค์ก็นรกจะเข้าข้าง มือเรียวเล็กเปิดตู้เสื้อผ้าพร้อมกับลากกล่องใบใหญ่สีน้ำตาลออกมาภายในนั้นมีทั้งอัลบั้มรูปถ่ายต่างๆของสะสมที่ไม่ได้เอาไปยังเพนท์เฮาส์ใหม่ด้วยรวมถึงโทรศัพท์มือถือรุ่นพระเจ้าเหาที่ลีกัดฟันซื้อสมัยทำงานพิเศษเป็นครูติวเตอร์ที่ประเทศไทย ลีใช้มือถือเครื่องนี้กระทั่งได้สกายล่าเป็นรูมเมทเงินและงานที่มีพอให้ยกระดับซื้อซิมมือถือแบบรายเดือนพ่วงโทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นแพงแทนที่เครื่องเดิมที่แบตเตอรี่เริ่มเสื่อม เธอรีบคว้าสายชาร์จเสียบแล้วเปิดเครื่องค้างไว้ก่อนจะผละออกไปค้นหา power bank ยังไม่ลืมต่อ Wi-Fi ของห้องส่งข้อความผ่าน Facebook หาสกายล่าให้ติดต่อเธอผ่าน Messenger เท่านั้นย้ำว่าลงเครื่องแล้วให้รีบติดต่อทันที ลีโล่งใจที่ส่งข้อความได้สำเร็จแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะหา power bank ของตัวเองไม่เจอเธอไม่อยากเสียเวลากับเรื่องอะไรอีกจึงเร่งเก็บของที่จำเป็นระหว่างที่รอโทรศัพท์มือถือชาร์จแบตเตอรี่อยู่เมื่อครบ 10% ปุ๊บก็รีบสะพายกระเป๋าออกจากห้องวิ่งข้ามถนนไปยังร้านสะดวกซื้ออีก2บล็อกถัดไป ลีใช้เงินสดที่ล้วงเอามาจากกระเป๋าสตางค์ของเมเบลซื้อซิมการ์ดและ power bank ยังนึกเสียดายที่ลืมรหัสผ่าน Facebook ของตัวเองจนไม่สามารถซื้อมือถือเครื่องใหม่ได้จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดไว เงินก้อนนั้นที่ขโมยมายังเป็นค่าแกร็บนั่งไปสนามบินระหว่างทำการยืนยันตัวตนกับอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งอีกด้วย ต้องขอบคุณน้ำใจของผู้บริจาคเงินโดยไม่รู้ตัวอย่างหาที่สุดมิได้ ก็ใครใช้ให้ลีลืมมือถือและกระเป๋าของตัวเองหาไม่เจอเลยสักอย่างโจรกระจอกจึงขโมยเงินสด$300โดยไม่สนใจบัตรเครดิตใบดำพรีเมียมหรือบัตรเดบิตต่างๆแต่ก็ยังไม่ลืมทิ้งโน้ตไว้ให้เมเบล ฉันมีธุระด่วนมากกระเป๋าหายมือถือก็หาไม่เจอ ขอยืมเงินคุณ300นะแล้วจะโอนคืนให้เร็วที่สุด ลงชื่อลี ไม่รู้ว่าตอนอ่านเมเบลจะมีท่าทีอย่างไรแต่เท่าที่ทราบภรรยาตามกฎหมายของลีน่าจะเริ่มระแวดระวังตัวเพราะกลัวเธอจะรู้ถึงสัญญาลับๆนั้นแล้วหากข่าวแพร่ออกไปเมเบลเอลล่าโรสและเพื่อนไฮโซของพวกเธอก็คงไม่มีใครหนีรอดไปได้ ลีให้สัญญากับตัวเองว่าหากแก้ปัญหาเรื่องการตายของสกายล่าได้แล้วเมเบลจะเป็นปัญหาต่อไปที่เธอจะตามแก้ สงครามถูกประกาศออกไปแล้วมีแต่ต้องรบไม่ก็เจรจาสงบศึกเท่านั้น หวังว่าเมเบลจะเลือกอย่างหลัง